คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้แอดมินเกามาเชียร์จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ตามต่อแนวทางเลขนิมิตของปู่อ่าปริศนาเด้อครับผม ครับปู่ก็จะมาเน้นย้ำเป็นโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะครับสรุปตัวเลขให้ครับ เลขปู่บ่หลายหางนะครับพี่น้องเอาแขนแขนอ่าบนหางหนึ่งล่างหางหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะปู่ก็อ่าส่งกระซิบมาครับผม เดี๋ยวไปรับชมนำกันเด้อครับผมงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม เพื่อได้โชคได้ลาภ กับปู่ปริศนาโคราชครับผม ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับพี่น้อง ก่อนที่เบิ่งแนวทางตัวเลขของปู่ปริศนาแอดมินเก่ามาเชียร์ก็ขอกราบขอบคุณปู่เด้อครับผมที่เมตตา แนวทางให้กับลูกกับหลานส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางเลขนิมิตนำกันครับผม
ฮัลโหล
ปู่ครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์กราบนมัสการปู่ครับผม
เออเจริญพร
ครับ อันนี้มาดึกแน่เนาะปู่ <laughs> ลูกหลาน ครับ
อือฮึ
อยากจะมาให้ปู่อ่าสรุปให้ครับผมโค้งสุดท้าย หลังจากปู่ให้ลูกหลานไปก็คือ ห้าเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนี่ครับผม ครับปู่
เออ คือคือมันเป็นจั่งซี้อัน ที่ไอ้ที่ปู่ไอ้เคยเว้าไว้ที่ปู่เล็งเลขไอ้หกหนึ่งหกเก้าไว้ตั้งแต่งวดที่แล้วนั่นน่ะ
ครับผม
อัน แล้วต้นงวดน่ะปู่ไปฝันไอ้เขาบอกให้โทรไปหนึ่งหกหกเก้า
แม่นครับผมปู่ได้บอกอยู่ครับ
แล้วปู่ปู่ก็เลยเอาเลขหกเก้าไปเสี่ยงทายอะนะ
ครับ
มันก็เลยไปฝันว่าจับกบ ปู่ปู่ก็เลยเข้าใจว่า เลขมันเป็น ไอ้เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะ
อ๋อครับผม
เออ บ้านนี้อันปู่มาไล่เบิ่งใหม่บัดเอา มันที่ที่ปู่อัน <coughs> ฝันว่าจับกบมัน มันมันเกิดจากการที่เขาเอาเลขหกเก้าไปเสี่ยงทายเบิ่งว่ามันแม่นบ่นะ
ครับปู่
อืม มันกลายเป็นว่าเขาได้ของจังซี่นะคือคือผู้ชายคนนั้น เขาเขาสิเบ็ด
ครับ
เขาเวียงเบ็ดมาเขาบอกว่าอุ้ยมันหลุดเขาวางสิเพราะว่าปลามันหลุด เออเขาว่าเขาสิเบ็ดนะ
ครับ
มันบ่แม่นปลามันเป็นกบปู่ก็จับไว้ ปู่ก็เลยเอาปลาใส่ไอ้เอากบใส่ของ อืมปู่ว่าเอ้ามันหลุดจังใดนี่เอาปู่ก็ย้านมันหลุด จำจับกบเต็มมือเลยเนาะ
ครับผม
จับแอวมัน ปู่ก็เลยเอาใส่ในอันอัน แต่ในของเออ มันเป็นนิมิตว่าเฮาเฮาได้ของจังซี่นะมันมัน แต่ว่าปู่นั่นไปเคยเห็นฝันว่าเจ้าของจับกบมันเป็นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดนะ
ครับก็เลยตี
เออ
ตัวนี้ตีปู
แม่น เออปู่ก็เลยกังวลเอ้ามันมาเบิ่งคักๆแล้ว เพราะว่ารูปที่ปู่ส่งให้นั่นมันมันไปเจออยู่เสาอันกระต๊อบตอนอยู่หน้าเมรุหม่องปู่ไปนอนตอนไปบ้าน
ครับ
มันคือเลขหกหนึ่งกับหกเก้าซึ่งปู่น่ะว่านี่แล้วเลขงวดนี้ปู่ว่าสิเป็นเลขล่าง จังซี่นะ
ครับผม
แล้วบาดนี้ปู่ไปวนฝันเห็นตัวนั้นอีก ฝันเห็นแถวนั้นอีก ปู่ก็เลยว่าเอ้ามันบ่แม่นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าตัวนี้ เข้าไปตีว่า จับกบ มันมันมันเป็นเลขที่เฮาฝันว่าอันหนึ่งหกหกเก้าที่แรกนะ
ครับ
อืม อันปู่ก็เลยว่าเอ้า ก็เลยเป็นกังวลนั่นนะแต่บาดนี้ปู่ก็เบิ่งคักแล้วมันมันมัน มันเป็นหกเก้าล่าง
หกเก้าล่างบ่ปู
อืมมันมีหม่องเบิ่ง แม่น อืม เรามื้อนี้วันที่สิบสี่เนาะ
ครับ
มันมันมันปู่เบิ่งคักอะมันมันเป็นหกเก้าล่างอืม แล้วไอ้เลข <coughs> คือหลังจากปู่ไปตีว่าเก้าเจ็ดแล้วนะ ที่จับกบแล้ว
ครับผม
ปู่ก็ไปฝันเห็นคนหมายเลขโทรศัพท์เก้าหกสอง เก้าหกสองแล้วปู่ก็เลยเบิ่ง อันคือคนคนนี้เนี่ยปู่เคยฝันเห็นเขาเจ้าเทื่อนึงแล้วอันอันตอนนั้นช่วง หลังปีใหม่นั่น
ครับ
เออปู่ไปเข้าใจว่ามันเป็นเลขหกสอง เออ บ้านเองว่านั่นเลขมันออกเก้าสองเลขมันกระดกกันนะอืม
ครับผม
บ้านนี้ ปู่ก็เลยว่าที่เลยมันเขาบอกเขานึกถึงเลข ไอ้หกเก้าเพราะว่านี่หกเก้าอยู่นำนะ
ครับ
เก้าหกสองนะปู่ก็เลย ที่ปู่ไปฝันเห็นเขาเจ้าอีก แสดงว่ามันอยู่ในที่เก้าหกสองมันต้องอยู่ในนี่อย่างที่นะปู่ก็เลยว่าโอ้แสดงว่าเป็นหกเก้าแน่นอนนะ
ครับ
อืมมันมันบ่แม่นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าหรอกเพราะว่ามัน คือเฮาเฮาได้ของจังซี่นะอืม
เอา
อันอันนี้ล่ะปู่ปู่ปู่เคยพลาดแบบนี้ล่ะ
ครับปู
<laughs> คืออัน ที่เขาเขาเอาหวยถูกมาแล้ว เขาได้หวยมาถูกแล้วเขาไปเสี่ยงทายแหละ
ครับ
มันเป็นนิมิตเกิดขึ้นมานิมิตเนี่ยมันหมายความว่ามันแม่นจังซี่นะแต่ว่าปู่ไปตีเลขเพิ่มจังซี่นะ
ครับ
อืม ปู่ก็เลยกังวลว่าเขาบอกไปว่าเก้าเจ็ดมันบ่แม่นมันเป็นหกเก้าอืม
หกเก้าล่าง
แล้วบ้านนี้ แม่นเป็นหกเก้าล่างเพราะว่ามันมีเลขบนเข้ามาอีกมือหรือว่าน
ครับผม
วัน อืมวันโกนบ่
อืม
เออวันโกนน่ะที่ปู่บอกว่ามันแปดหนึ่งน่ะคือมีผู้ชายคนหนึ่งน่ะเขาขี่รถไปอันแล้วเขาก็จอดรถอันเขาจับปลาขึ้นมาตัวหนึ่งเขาบอกว่ารถเขาเหยียบปลา
ครับผม
อือปู่เลยว่าเอ้ารถจังได๋ไปเหยียบปลาปู่ว่าจังซี่นะมันแต่ว่า รถมันก็แล่นอยู่ทางโคกจังซี่นะปลามันปกติก็อยู่ในน้ำจังซี่นะ
ครับ
อือเอ้าปลาจังได๋สิมาอยู่ทางโคกปู่ว่าจังซี่อืมหมอนั่นขี่รถไปมันไปเหยียบปลามันจอดนะมันก็จับปลาขึ้นมาให้เบิ่งตัวหนึ่งจังซี่นะปู่ก็เลยว่าเอ้ามันไปเข้ากับที่ปู่ที่ปู่ไอ้ที่ที่เขาสิเบ็ดนั่นเนาะ
ครับผม
คือมันเป็นความฝันนั่นน่ะตอนที่ปู่เอากบใส่ในอันที่ว่าจับกบได้นั่นนะจับกบเต็มที่น่ะ
ครับผม
ตอนที่ปู่เอากบใส่ในของน่ะมันกลายเป็นปลาตัวนึงเนี่ยมันเป็นนิมิตเป็นความฝันน่ะนะเอาไปบังคับมันบ่ได้แต่แต่มันสิปรุงไปจังซี่นะ
ครับ
อือปู่ก็เลยว่าเอ๊ะเขาก็ไปจับปลาตัวนึงมันเข้ากันปู่ก็เลยว่ามันเป็นเลขบนหาแปดหนึ่งว่าปู่ว่าจังซี่อืม
ห้าแปดหนึ่ง
แม่นแล้วก็ที่ปู่ไปฝันเห็นไอ้ผู้หญิงคนที่หมายเลขเก้าหกสองอ่ะนะนะมันอันนี้เป็นความอันกังวลของปู่อีกอันนึงมันอาจจะเป็นเลขก็ได้หรือบอกว่ามันบ่แม่นเก้าเจ็ดมันมันมันมีเลขหกเข้ามานำจังซี่นะ
ครับจำตอกย้ำเก้าหกนะปู
เออ
ครับ
แม่นปู่บานแม่นอันอันผู้หญิงที่ปู่เคยบอกเพิ่นอันว่าสิอันบอกว่าอันเจ้าเอาเลขสองเก้าไปซื้อนะ
ครับ
แล้วปู่ก็บอกเพิ่นไปอีกมันเพิ่นเริ่มเชื่อแล้ว ปู่ก็เลยเพิ่นก็จังไดยังฝันไปเกี่ยวปู่ว่าอันพระอาจารย์หนูฝันมาพระเทศพระกุฏิพระอาจารย์นี่ครับ
ครับ
ปู่ก็เลยว่าเอ้าที่แรกปู่เข้าใจว่าอายุพระเทพหกสิบเก้าปู่ก็เลยไปเบิ่งพศเกิดเพิ่นเพิ่นอายุหกสิบเจ็ด
อ๋อหกสิบเจ็ด
เอ๊ะหรือว่าที่เฮาบอกว่าเก้าเจ็ดน่ะมันเบี่ยงเป็นหกเจ็ดบ่ปู่ก็เลยว่าจังซี่นะอืมเพราะว่าพระเทพนี่ถ้าผู้ใดฝันเห็นอย่างเจ้าจังซี่นะคือปู่ฝันเห็นอันในหลวงก็เป็นเป็นเจ็ดสิบจังซี่นะ
ครับ
มักสิออกอายุเพิ่นจังซี่นะเอ๊ะหรือสิเฮาว่าเก้าเจ็ดมันเป็นหกเจ็ดบ่จังซี่แต่ว่าที่แน่ๆน่ะปู่เสียงทายหกเก้าเนี่ยคืนนี้เนาะ
ครับผม
ปู่ว่ามันแม่นหกเก้าอยู่
ครับ
องซี่เขียนว่าล่างน่ะเป็นหกเก้าตัวรองก็คือหกเจ็ด
ครับผม
เออ
เก่าล่องหกเจ็ด
เน้นเน้นหกเก้าเออ
ครับ
เน้นหกเก้า
เลขบน
แต่ว่าตัวรองหกเจ็ด
เลขบนกับหางเดียวนี่บ่ปู่
เลขบนนี่ เขียนไว้สองหางแต่คนละขีดเลย
ครับ
คือบางที่นะปูมาเอาผิดจังสินะ มันเป็นศูนย์สองหกกับห้าแปดหนึ่ง เขียนไว้สองหางจังสิ
ศูนย์สองหก
อืม
ห้าแปดหนึ่งครับผม
กับห้าแปดหนึ่งเออมันคนละขีดเลยปูปูเคยพลาดย้อนแบบใดแบบเอาผิดมือ
ครับ
เอาผิดมือจังสินะแต่ว่าปูก็บ่อยากประมาทเพราะว่าแล้วแต่คุณ เอฟ ซี เพิ่นสิมักตัวใดจังซี่นะ
ครับก็ลองมึงเนาะปูเนาะ
เออคือ
ครับ
เออแต่ว่าไอ้ศูนย์สองสี่ไอ้ศูนย์สี่สี่นั่นน่ะปูฮู้แล้วมันตัวออกจากไอ้ที่ปูฝันว่าอัน
อื ม
ไอ้ที่แรกนี่นะที่ปูฝันว่าอันเขาบอกให้โทรไปหนึ่งหกหกเก้าแล้วก็ปูก็เอามาเสี่ยงทายแล้วฝันว่าจับกบนี่นะ
ครับ ครับผม
แค่สองตัวเนาะ
ประมาณนี้ครับผม
อัน หก เออหกเก้ากับหกเจ็ดจังซี่นะ
ครับ
อืม
เอาปู
แต่ว่าบนนั่นเป็นศูนย์หกสองกับ กับห้าแปดหนึ่ง
ศูนย์ ศูนย์หกสอง
อืม
ครับปูกับมาสรุปให้แล้วเด้อครับพี่น้อง
ไอ้
บนก็คือห้าแปดหนึ่ง
อืม
อีกตัวหนึ่งก็เป็นศูนย์หกสองครับผม
อืม
สำหรับเลขล่างก็จะเป็น
อืม
หกเก้าเด่นๆเด้อครับผมแล้วก็หกเจ็ดครับพี่น้องครับ
อืม
ปูครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์กับสิรบกวนปูปริศนาสำนีเด้อครับผม ครับ
อ้าวอ้าว
ครับกราบขอบพระคุณปู
มันหมานเด้อกว่าเนี่ยเด้อ
ครับปู
ให้รวยยกช่อง เอฟซีมันหมานเงินรวยๆอ่าเจริญพร
ครับ สาธุครับผม กราบนมัสการครับ
อ่าเจริญ
ครับพี่น้องครับกะ อ่าเป็นสรุปเลยเด้อครับผมสำหรับแนวทางเลขของปูปริศนาเนาะพี่น้องเนาะครับผมครับก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันเด้อครับผมเอ็มมี่ก็มาแชร์กะตามเลขปูมาให้พี่น้อง เอฟ ซี เพื่อได้โชคได้ลาภนำกันงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ